สดใสยิ่งกว่าเดิม เปิด7สาวคนดังเคยวิวาห์ล่มแต่กลับมาสดใสแฮปปี้กว่าเดิม บางคู่กำลังจะใกล้มีงานวิวาห์แต่ก็ต้องล้มเลิกกันไป ยุติความสัมพันธ์แม้ว่าความรักจะไม่ลงตัว แต่ก็ลุกขึ้นกลับมาสดใสมีความสุขกว่าเดิม จะมีใครกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 7 แจมแนโกจัมก็มีอันต้องปิดฉากรัก 7 ปี เคยถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงานไปเมื่อ 2 ปีก่อน หลังสุดยื้อโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าเป็นปัญหาที่สั่งสม แม้เวลาจะผ่านไปไม่นาน เจ้าตัวก็กลับมาฮึดสู้ กลายเป็นผู้หญิงสุดสตรอง แฮปปี้สดใสกว่าเดิมจ้า อันดับที่ 6 ไอซ์อภิษฎา อดีตเคยช้ำรักหลังจากที่ถูกฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงาน แต่ผ่านไปแค่ปีเดียวก็มีข่าวออกมาประกาศว่าเลิกลากันไป เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องความรักว่าการวิวาห์ล่มไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย ถึงจะเคยวิวาห์ล่ม แต่ก็ไม่จำเป็นต้องหัวกระไดแห้ง ยอมรับว่ามีคนคุยแวะเวียนเข้ามาบ้างขอมีความสุขกับสถานะโสดเพราะว่าชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชาย อันดับที่ 5 เจนนี่รัชนก การนักร้องสาวแดนใต้ที่เคยถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน แต่ผ่านไปได้ไม่นานก็ออกมาประกาศว่าแยกทางกันไป แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็พบรักกับแฟนหนุ่มอดีตนายตำรวจจนเข้าสู่ประตูวิวาห์และมีทายาทตัวน้อยไปแล้ว อันดับที่ 4 ชมพู่ก่อนบ่าย นักแสดงตลกสาวในอดีตก็เคยช้ำรักถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน แต่ผ่านไปไม่แค่กี่เดือนฝ่ายชายก็บอกเลิก แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ทุกวันนี้มีความสุขกับการแต่งงานครั้งใหม่ สร้างครอบครัวมีแก้วตาดวงใจแล้วถึง2 คน อันดับที่ 3 พีคภัทรศยา นักแสดงสาวอารมณ์ดีก็เคยออกมาเปรยๆเรื่องของการแต่งงาน แต่ก็ไม่มีการขอกันเกิดขึ้น ต่างคนต่างแยกย้ายกันคนละทางและแฮปปี้กับรักครั้งใหม่ซึ่งสาวพีคก็กลับมา return รักเก่า แถมยังแย้มว่าความรัก 4 ปีลงตัว คนนี้นี่แหละที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย อันดับที่ 2 จักรจันทร์ อาคัมศิริ นางเอกสาวก็เคยมีข่าวคราวความรักกับเรื่องของการแต่งงานที่ไม่ค่อยราบรื่น แต่สุดท้ายแล้วสาวจักรจันทร์ก็พบรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการ แถมยังแย้มว่าความรักครั้งนี้สดใสกว่าเดิม และเตรียมพร้อมที่จะมีทายาทแล้วด้วย อันดับที่ 1 เมพิชชนาธก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่อกหักกับความรักบ่อยมากๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็มีคนที่จะพร้อมเข้าใจเธอจากสถานะเพื่อนสู่แฟนตัวจริง เรียกได้ว่าสดใสยิ่งกว่าเดิม นิสัยเข้ากันได้ ครอบครัวพร้อมไฟเขียว แถมสาวเมย์ก็ยังแย้มว่าถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแต่งเลย